เจอไหมเนี่ย เนี่ย มันใช่ไหมเนี่ย ใช่จริงๆด้วย Karljohan เนี่ย Karljohan เห็ดผึ้งหวาน เนี่ยใช่เลยจ้าเห็ดผึ้งหวานอือหือ หลบซ่อนอยู่ดอกเดียวเนี่ย เนี่ยถึงว่าเนี่ยถ้ามีฝนนะ เห็ดผึ้งหวานขึ้นเลยนะเนี่ย ร้อนๆอย่างเงี้ย อีกดอกนึงแต่ว่ากำลังขึ้นเลยอ่ะเนี่ยจ้ะ เห็ดผึ้งหวาน เนี่ยที่ชื้นๆเนี่ยขึ้นเลยจ้ะ อันนี้ก็ใช่เลยนะคะนี่ นี่ เห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งแล้วกันนะกำลังขึ้นเลย เพื่อนๆเจอเห็ดผึ้งโอ้ยนี่เห็ดผึ้งของแท้เลยจ้าดูสิทำไมเห็ดผึ้งหวานของแท้เราเป็นอย่างนี้ <laughs> กินสะพรุนเลย หัวแข็งมากเลยนะเนี่ย เนี่ยหัวแข็งมากเลยค่ะ รอฝนรอฝน อุ้ยกินกันสนาให้สบายใจ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็ดผึ้งขาลายนี่เห็ดขาลายขึ้นแล้วจ้าเพื่อนๆนี่เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งขาลายดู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  โอ้ นี่จ้าเห็ดผึ้งขาลาย โอ้ยเห็ดผึ้งนี่อร่อยมากเลยนะ กรุบมากเลยจ้า นี่จ้า นี่จ้า กรุบมากเลยนะเนี่ย อืม นี่นี่นี่ ว่าจะกลับว่าจะกลับทุกทีเลยยังกลับไม่ได้จ้ะ ยังมีเห็ดที่ รอให้เราเก็บ <laughs> มันแห้ง คงอีกหลายวันจ้ะแล้วไม่ได้มาเก็บก็จะมีคลิปให้เพื่อนดูน่าจะไม่กี่คลิปอะจ้ะ โอเคอยู่นะเนี่ยเนี่ยกำลังขึ้นเลยจะให้ดูนี่ กำลังขึ้นเลยจ้ะ นี่จ้า นี่เขากำลังขึ้นเลยจ้ะ นี่จ้า แห้งๆงี้ขอไปก่อนแล้วกันนะนี่เหลือไว้ นี่ดองจ้า กำลังขึ้นเลยค่ะ ฝนลงมาเร็วๆจะแห้งหมดแล้ว เห็ดจะแห้งหมดแล้ว เดินต้องระวังเลยอ่ะ นี่จ้า เพื่อนๆดูเห็ด <laughs> หาที่เกิด <laughs> นี่ดองจ้า ขอละกัน ขาอวบอยู่เนี่ย ไปด้วย โอ้ยนี่มีอีกมีอีก มันยังมีอีกเลยเนี่ย เนี่ยจ้า เนี่ยจ้า เยอะเลย นี่จ้า นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่ เพื่อน เขาก็อยากขึ้นอยู่นะ เก็บเห็ดหักเลย <laughs> มีแต่หญ้าเลยนี่ นี่ นี่จ้า สองดอกนี่ดอกนึง กำลังกินเลย กองก่อน นี่ดอกจ้า แห้งมากเลยโดนนิดนึงก็ไปแล้วอ่ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ มีอีกนะ เราเห็นอยู่ ดูดิ นี่ แป๊บๆนี่จ้ะ โอ้โหรอน้ำจริงๆอ่ะ นี่จ้า เพื่อน แห้งเลย โอ้ย ขออภัยจริง นี่ แถวนี้ แถวนี้ยังยังเล็กอยู่
โอ้
ดูสินี่ ใหญ่จริงๆเลยอันนี้ ผึ้งขาลาย ผึ้งขาลาย ดอกใหญ่มากตันด้วยหืมดูสิ ดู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 ค่ะดูดู ดูดูสิดู อือจ้ะ มันดอกหนึ่งนี่ไงเพื่อนๆดอกหนึ่ง ดอกเดียวก็มีความหมาย นี่ดอกหนึ่ง ขาอวบแบบนี้จะทิ้งได้ไงนี่ไง จ้าเพื่อนๆเราจะเก็บฝักตั๊กแตนนะ เลิกงานค่ำหน่อยวันนี้ <laughs> ต้นหญ้าไอ้นี้เยอะเลยอุ้ย เสียวเสียวเน่ เราจะพาเก็บฝักตั๊กแตนนะ นี่ค่ะ มันมันแห้งแล้วอ่ะเราว่าโอ้นี่ใช่เลยใช่เลยเพื่อนๆเนี่ย มันแห้งแล้ว ใครอยากได้บ้างเดี๋ยวเราจะกลับไทยแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาไปฝาก นี่ นี่จ้าเยอะเลยเยอะเลย ถ้ายังไม่แห้งแล้วเก็บแล้วมันเม็ดมันยังเขียวจ้ะ นี่ดูเลยดูเลย นี่ เห็นนะ เพื่อนนี่อันนี้แห้งเยอะอู้ดูสิหอยทากก็กิน เยอะเลยฝักตั๊กแตนเอ่อ ลองเอาไปปลูกดูเนาะ ใครอยากได้เดี๋ยวใส่ซองจดหมายไปให้ คนละสองฝักอะไรประมาณเนี้ย คนละสี่เม็ดห้าเม็ด <laughs> นี่ อุ้ยเยอะอยู่นะนี่นี่นี่ให้เพื่อนๆดู เยอะอยู่นะคะ แต่จริงๆก็หักเป็นกิ่งไปเลยไหมอ่ะ เพื่อนจะเห็นเราเก็บเป็นฝัก นี่เม็ดมัน เห็นไหม มีอีกนะมีอีกนะ เดี๋ยวแห้งอีกมาเก็บอีกมันยังแห้งไม่หมด เอาเฉพาะที่แห้งก่อนนะคะ นี่ เพื่อน เก็บเม็ดฝักตั๊กแตนมันมันปลูกในที่ร้อนได้จ้ะแต่ว่าไม่ใช่คือร้อนแบบว่าอยู่ในร่มๆหน่อยนะ คิดคิดเอานะคิดเอา นี่เพื่อนๆโอ้ตายแล้วมันจะหอบไปไงหมด นี่จ้าเอาไปฝาก มันเบาเอาไปได้อยู่จ้ะเดี๋ยวขึ้นเครื่องเอาไปด้วย นี่
If you don't mind, it's, it's just this page. Sir, I spoke to the production company.